ยศดนัย บูละ เล่าทั้งน้ำตา ครอบครัวสูญเสีย 5 ชีวิต เผยเคยเตือนโกดังพลุแล้วแต่ไม่ฟัง ก่อนมาเกิดความสูญเสียกับทุกคนในชุมชน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนกลัวมาโดยตลอด เล่าทั้งน้ำตา เสียคนในครอบครัวรวม 5 คน จากเหตุเพลิงไหม้โกดังดอกไม้ไฟ เผยก่อนหน้านี้พ่อเคยห้าม และมีปากเสียงกับเจ้าของโกดังบ่อยครั้ง เพราะกังวลจะเกิดเหตุลักษณะนี้ เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 66 นายยศดนัย บูละ หนึ่งในผู้ที่สูญเสียครอบครัวจากเหตุโกดังพลุระเบิด ในพื้นที่ ตำบลมูโนะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส เล่าถึงนาทีที่กลับมาถึงบ้าน หลังจากเห็นเพลิงไหม้และได้ยินเสียงระเบิดเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยทันทีที่กลับมาถึงบ้านพบว่าทั้งบ้านตนเอง บ้านยายและบ้านพ่อพังเสียหายจากแรงระเบิด และเกิดเพลิงไหม้อย่างต่อเนื่อง นายยศดนัยกล่าวว่าตนได้เข้าไปช่วยเหลือยายนำไปอยู่ในที่ปลอดภัย ส่วนพ่อนั้นเข้าไปเพื่อจะช่วย แต่พบว่าเสียชีวิตแล้ว โดยนอนอยู่กับหลานอีกคน ทั้งสองถูกไฟไหม้ทั้งตัว จึงรีบไปช่วยเหลือเพื่อนบ้าน ซึ่งติดในตัวอาคาร ร้องขอความช่วยเหลืออยู่อีก 3 คน นายยศดนัยกล่าวว่า จากนั้นจึงกลับมาสำรวจบ้านญาติๆของตนเองในละแวกเดียวกัน แต่พบหลานวัย 8 เดือนกระเด็นมานอกตัวบ้าน ในขณะที่แม่ของหลานนอนเสียชีวิตภายในตัวบ้านถูกเสาทับและไฟไหม้ทั้งตัว จากเหตุการณ์ครั้งนี้ยอมรับว่าตกใจและเสียใจมาก เพราะที่ผ่านมาพ่อเคยเตือนเจ้าของโกดัง และมีปากเสียงกันโดยตลอด เพราะพ่อกังวลว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ โดยล็อตล่าสุดที่ขนมาก่อนเกิดเหตุ 2-3 วัน ซึ่งพ่อไม่น่าจะทราบ เพราะเคยบอกไว้แล้ว ถ้ายังขนมาเก็บไว้อีกจะแจ้งความ แต่ก็ยังไม่ทันแจ้งความก็เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นก่อน เกิดความสูญเสียกับทุกคนในชุมชน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนกลัวมาโดยตลอด และสุดท้ายเกิดขึ้นจริงนายยศดนัยกล่าว นายยศดนัยกล่าวว่า หากเป็นไปได้ขอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบทุกพื้นที่ไม่ให้เกิดเหตุเช่นนี้อีก โดยเฉพาะที่ชุมชนไม่ควรมีวัตถุไวไฟหรือของอันตราย ที่มามติชนออนไลน์ เราขอเรียกร้องให้นำตัวคนผิดมาลงโทษ ทั้งเจ้าของและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก อย่าทำเป็นเพียงวัวหายแล้วล้อมคอก ขอแสดงความเสียใจและเป็นกำลังใจให้ผู้สูญเสียทุกคน